เอา 2.3 กว่าๆนะคะ เดี๋ยวคูณกับ log 728 นะคะ ซึ่ง log 728 เนี่ยเราได้เป็น log 7.28 เนาะ คูณ 10 ยกกำลังอะไรเอ่ย ยกกำลังอะไรดีลูก จุดอยู่ตรงนี้เลื่อนมาครั้งที่ 1 เลื่อนมาหลัง 7 เป็นครั้งที่ 2 ก็เป็น 10 กำลัง 2 นะคะ โอเค ได้ 7.28 คูณ 10 กำลัง 2 เราก็ทำเลยค่ะลูก 2.3026 นะคะ ล็อก 7.28 เดี๋ยวเปิดตารางลูก 7.28 7.2 ช่องที่ 8 เป็น 8621 นะคะ จุด 8621 ถูกไหมโอเค แล้วก็บวกนะคะ บวกนี้เลข 2จะได้เป็นนะคะ 2.3026 คูณกับ 2.8621 นะคะ 2 ตัวนี้บวกกันเนาะ แล้วก็คูณเลยนะคะ คูณกันได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเด็กๆลองทำข้ออื่นดูนะคะ ลักษณะเดียวกันเลยลูก เหมือนกันเลย เปลี่ยนตัวเลข 2 จุดอะไรหน้าเนาะ 2.3026 คูณ 2.8621 นะคะ 659 ค่ะ ประมาณ 6.59 นะคะ ln 728 เท่ากับ 6.59 ประมาณนี้นะคะ ข้ออื่นก็ทำเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวขอทำให้ดูสักอีกหนึ่งข้อ เป็น ln 99 ก็ได้นะคะ โอเค ln 99 ก็เท่าไหร่ลูก ก็ 2.3026 เนี่ย ใช้สูตรนี้นะคะ แล้วก็คูณกับ log 99 นะคะ 2.3026 อ่ะ ได้เป็นอะไรเอ่ย log 9.9 ค่ะ คูณ 10 10 อะไรลูก เดิมอยู่ตรงนี้เนาะ จุดอยู่นี่เลื่อนมา 1 จุดได้ 10 กำลัง 1 นะคะ ก็ 2.3026 นะคะ เปิดตารางเลยลูก เปิดตาราง 9.9 นี้ตอบ 1 นะคะ ล็อก 9.9 เปิดตารางได้เป็น 9956 นะคะ 0.9956 6 2.3026 1.9956 ลองคูณไปนะลูกนะ 1.9956 เนาะ 4595 นะคะ 4.595 อะไรราวๆนี้เนาะ 4.5 4.6 ก็ได้แล้วแต่ประมาณนี้นะคะ ได้เหมือนกันโอเคเด็กๆลองทำดูแล้วกันนะคะ ข้อนี้ก็น่าจะไม่ยากมาก
ไม่จิงโจ้ตาย
2.3026 นะคะ คูณกับล็อก
ตายจิงโจ้ตาย
0.163 เนาะอันนี้นะคะ เราเลื่อนจุดไปข้างหลัง ล็อกนะคะ
จิงโจ้
1.63 คูณ 10
ทำไมต้องให้จิงโจ้ตายด้วย
ยกกำลังอะไรลูก ตอนแรกจุดอยู่นี่ใช่ไหมจุดอยู่นี่เราเลื่อนไป แต่เลื่อนถอยหลังเป็นลบ1ค่ะลูก ก็เป็นกำลังลบ1นะคะ ได้เป็น 1.63 คูณ 10กำลังลบ1นะคะอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวตรงนี้ของเขาก็จะกลายเป็นลบ1นะคะนี่เขาจะกลายเป็นลบ1เด็กๆลองทำฝึกทำดูแล้วกันนะคะการคำนวณค่า นะคะ การคำนวณค่าโดยประมาณโดยใช้ลอการิทึม เขาบอกว่าไงเขาก็บอกว่านะคะสมมติว่ากำหนดล็อก 1.23 เป็นเท่านี้ ล็อกของตัวนี้เป็นเท่านี้นะคะ เขาให้หาค่า O root รากที่ 5 ของ 123 นี่เขาบอกว่าไงเราก็ใช้สมบัติแบบนี้ลองดู เอา x เขาให้หาอะไรก็มาเป็น x เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นรูปยกกำลังเปลี่ยนร่างเป็นรูปยกกำลัง อยากดูนี่นะ จากนั้นก็อะไรลูก log x โอ้ย log x
ก็ตัวอะไร
จากนั้นก็ใส่ log เลยค่ะลูก ใส่ log
4
take log เข้ามาเขาเรียก take log เนาะ ใส่ข้างนี้ แล้วก็ใส่มาข้างหน้าตรงนี้ หน้าตาก็จะได้แบบนี้กับแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาเลขชี้กำลังฟืบลงมาข้างหน้า นี่ได้บรรทัดนี้นะคะ เอาเลขชี้กำลังตัวนี้ค่ะไว้ข้างหน้าได้เป็นตรงนี้แล้วเห็นไหม เห็นไหมคะแบบล็อก 1 2 5น้องก็กำลัง6 1 2 3กำลังลบ5ใช่ไหมคะนี่ฐาน10เนาะฐาน10นะคะตรงนี้กำลังเอาเลขชี้กำลังฟืบลงมามันมีสมบัติอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้นะลูกนะอ่ะทีนี้ทำไงต่อ
A B C D
เราก็ นี่ เปลี่ยนจาก123 123ตอนนี้จุดอยู่ข้างหลังใช่ไหมลูกจุดอยู่ข้างหลัง ก็เลื่อนมา1ตำแหน่งเลื่อนไป1ตำแหน่งเป็น2ก็กลายเป็น10กำลัง2ก็กลายเป็นเลข2ตัวนี้เนาะ นะคะ เปิดตารางคนนี้แล้วมาบวกกับเลข2ก็ได้เท่านี้ คูณกันปุ๊บได้ค่าเท่านี้ นะคะได้ค่าเท่านี้แล้วไงต่อ ได้ค่าเท่านี้ก็ลองไปดูว่าไอ้ 0.4180 เนี่ยเปิดตารางทำ backward นะคะ เปิดตารางทำย้อนกลับ เปิด ตารางนะคะทำย้อนกลับอุ้ยสีปวดตาไหมเนี่ย สีปวดตาลบ อันนี้ดีกว่าเปิด ตารางนะคะทำย้อนกลับ ว่าค่าไอเนี้ย 4 0 4 0.4180 อยู่ไหน 0.418
6 4
2.6นี่ประมาณ 2.6 ที่เราดูเนาะแล้วได้ 4183 ได้ 2.62 นะคะ 2.62 พอได้ 2.62 เนี่ยมันเปิดตารางได้นะคะ 0.4183 ตอนนี้ 80 เนาะก็อาจจะมีการเทียบพอเทียบเราก็ได้เท่านี้ นะคะอันนี้ 61 นะนี่ 62 นะคะนี่ 618 นี่ 62 มันห่างกันนิดนึงที่เคยเทียบไปดู เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะคะ x เนี่ย x ก็จะเป็นตัวเนี้ย นะคะ ก็จบแล้วว่าเพราะฉะนั้นตัวโจทย์ที่ให้เอาให้โจทย์เป็น x ใช่ไหมคะมันก็ได้เท่านี้โอ้ก็ใช้หลายขั้นตอนเหมือนกันเนาะลองไปทำมาดู
นี่คืออะไรสีดำๆ
เป็นกระดานเอาไว้เขียนค่ะ อ่ะ งั้น ดูสักหน้าไม่รู้ข้อสอบจะมีหรือเปล่าลองดูนะคะ ไม่เห็นแล้วนะน้องก้องดูเหมือนกันน้องก้องกินนมไป น้ำไป
ไม่เขียนอะไรนี้
นี่ใช้ความรู้กับล็อกหาค่า โอ้โหค่าอะไรเนี่ยเยอะจังเลย ถ้า take log ไปเกิดอะไรขึ้นอ่ะ take log ไปเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองทำจะลองทำข้อนี้ก่อนข้อ5กินนะ
อยากนม
ให้ลูกหมา
อยากกินนม
มีนมเอาไปนอนกินเอาไปนั่งไปปูที่นอนก่อน
อยาก
ถือก่อนถือก่อนถือนี้ก่อนถือนี้นี่แป๊บนึงแม่สอนนิดนึงแป๊บเดียวดูพี่แก้วทำหน่อยไป แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวแม่ให้เล่นเดี๋ยวแม่สอนว้ายเห็นไหมหกเลยไปเช็ดเลยหาผ้ามาเช็ดไป อ่ะ ข้อ 5 ทำข้อ 5 ได้ดูถ้าจะทำข้อ 5 ได้ ข้ออื่นๆอาจจะพอทำได้ข้อ 1 ข้อ 2 นี่ทำไง จงใช้ความรู้เกี่ยวกับล็อกหาค่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าเรา อะไรลูก
ชีวิต
ใช้สมบัติของล็อก
ได้เย่โอ พี่บอกได้
อ่ะโอเค งั้นลองทำดู
เราเกิดที่หมาตัวนี้ ตอนนี้ผิดไปไหม ไม่ได้เพราะทำไม
นะคะ เรา
ตัวนี้ผิดได้ไหม
ให้ คนนี้เป็น
ไม่ใช่
x
โตคิตตี้ผิดได้ไหม เอ้าก็ผิดเหมือนกัน
เราได้ว่าล็อก
ก็ผิดก็น่าจะผิด มันผิด อันผิดใช่ไหม ไม่ใช่ไอ้หนูน้อยมันอยู่เนี่ย
ล็อก x เท่ากับล็อกของคนนี้
มีแต่อยู่
3.45 คูณ
ไกลมาไม่ได้
2.93 จะดูว่าคูณแล้วมันจะง่ายกว่าเนาะ ไม่ต้องไปนั่งเทคล็อก แต่ว่าอันนี้แค่ให้เราฝึกทักษะการใช้ล็อกนะคะ
ไม่หลายคน
ล็อกผลคูณค่ะลูก ก็คือเอาล็อก
ในแต่ละ
นะคะ 3.45 บวกกับล็อก
ของโลก
2.93 นะคะ จะเห็นว่า 3.4 กับ 2.9 เราคูณกัน เราแยกเป็นบ้านล็อกคนละบ้าน
อยากกินนมอ่ะ
อยากกินนมเหรอคะลูกปะ น้องก็ไปนอนปูที่นอนก่อนนะแม่ทำให้
อยากกินนม
ไปนอนที่นอนไปแล้วแม่เอาของนมให้นะคะเปิดตาราง
อยากกินนม
3.4 น้องก้องดูแม่ น้องก้องดูตารางให้แม่หน่อยน้องก้อง 3.45 อยู่ไหนลูก
อยากกินนม
นี่เลข5เลข5
นี่เด็ก มันน่ากลัวก็มันน่ากลัวแหละ ไอหมายักษ์เนี่ยน่ากลัวที่สุด
298ไหน298อยู่ไหนน้องก้องหาที่ 298 4742อ้าว93ไม่98ก้อง
แม่ เนี่ย อันนี้ก็สามอ่ะ
4669 บวกกันได้เท่าไหร่น้องก็บวกเลขสิ
ว่าโลกจะไม่มีหมา ก็สามเดือนนี้ก็สามอ่ะ
ได้ เท่ากับ 378 0 5 3 7 8 บวก 4996 0.4 ไม่ใช่96 6 9 นะคะ 10047 1.0047 น้องก้องแม่ขอนี่ไหนลูกขอดูซิว่าหน้าไหนค่าหนึ่งเป็นยังไง
ข้อหนึ่งมันอยู่
หนึ่งอยู่ไหนค่าหนึ่งมันอยู่ไหนดูดิ10047อ่ะเปิดที่10047อ้าวไม่มีเหรอไม่มี โอเค งั้นเราทำแบบนี้ดีกว่า เราจะได้เป็น1บวก 0.0047 เท่ากับ log x เนาะ ไอ้1เนี่ยมันคืออะไร log ของ 10กำลัง1ใช่ไหมคะ
อยากกิน
ไหนกล้องหาให้แม่หน่อย 0047 อยู่ตรงไหนลูก 0047 กล้องหาเจอไหม 00
เจ็ด
ไหนอะไม่มี47เลยมีแต่43
047เลย
ไหนมีไหม
งาน047
ไม่ใช่เลข7อะน้องก้องเก่งจัง
นี่มันเลขเจ็ดเนี่ย
อันนี้ได้เป็นล็อกของ เอาแบบคร่าวๆนะลูกนะพอดีว่าเราได้ว่าล็อกอะไรนะ ล็อกของอะไรลูก
ทีเดียว
ล็อกของ
เลขสี่ก็มันน่ะเลขสี่
1.01
เลขสี่เนี่ยเลข
เท่ากับ0 จุด
เนี่ยเลขสี่เนี่ยเลข
เอาเลข4น้องก้องเก่งจัง 0043
อันนี้นี่อันนี้สอง
นะคะ อาจจะเป็น1กว่าๆแหละเนี่ยนะคะ จะเป็น 1.01 กว่าๆนะคะทำย้อนกลับอีกที เราจะได้เป็นล็อกของ 10คูณ 1.01 เท่ากับล็อก
เนี่ยก็
คืออันไหนอะลูก คืออะไรลูก
เทียนก็แบบ
เพราะฉะนั้นจริงๆนะคะ เราดูตัวนี้เทียบกัน เขียวนี้ เอาคำว่าล็อกเหมือนตัดคำว่าล็อกทิ้งนะคะ เหมือนมองข้ามมันไป เพราะฉะนั้น x เราจะได้เท่าไหร่ลูก อันนี้คูณกันได้เท่าไหร่เนี่ย 10.1 มันน่าจะ1กว่าๆแหละ ลองดูนะคะ x อ่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วค่าเนี่ย ถ้าเรามาคูณกันมันน่าจะได้ประมาณ 10 จุดกว่านะคะ ลองคูณดู ลองคูณดูเท่ากับ 3.45 เนี่ย 3.45 ก้อนนี้นะคะ เดี๋ยวคูณกับ 2.93 คูณ 2.93 ไปอีก2ตำแหน่ง นี่ 10.1 ก็ประมาณนี้ แต่ถามว่าถ้าเราตามหลักความเป็นจริงเราจะเอามา take log มาค่อนข้างเหนื่อยเนาะ เราคูณกันมันง่ายกว่า ถูกไหมคะ เรา 3.45 เนี่ย คูณ 2.93 ได้ 10 กว่าง่ายกว่า แต่นี่คือลองฝึก take log นะคะ อ่ะ กินนม เดี๋ยวข้ออื่นเดี๋ยวลองฝึกทำดูก่อนเนาะ ยังไงนะคะ ทีนี้อันนี้ฝึกหารกัน มาลบกัน นี่ก็มีทั้งล็อกบวกแล้วก็ล็อกลบเหมือนกันนะคะ นะโอเคอ่ะ